เมื่อชายคนหนึ่งไล่พ่อของเขาออกจากบ้านอย่างโหดร้าย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีเขากลับได้พบพ่ออีกครั้งในสถานการณ์ที่ทำให้เขาช็อกจนตัวแข็ง ความลับที่ซ่อนอยู่ความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนกลับได้และการพบเจอที่เต็มไปด้วยความสะเทือนใจ เขาจะทำอย่างไรเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ต้องดูให้จบแล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มชื่อธันวาผู้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บ้านหลังใหญ่ของเขาตกแต่งอย่างหรูหราเต็มไปด้วยความสะดวกสบายที่หลายคนใฝ่ฝันถึง แต่ความสำเร็จนี้กลับทำให้เขากลายเป็นคนหยิ่งผยองมองโลกด้วยความคิดว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปตามที่เขาต้องการ วันหนึ่งพ่อของเขาผู้ชายชราที่เคยเลี้ยงดูเขามาด้วยความรักและความพยายาม กลับกลายเป็นเพียงคนแก่ที่เขามองว่าเป็นภาระที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูไม่ดี คำพูดที่บาดลึกดังขึ้นในห้องรับแขกอันหรูหรา พ่อไปอยู่ที่อื่นเถอะครับผมไม่มีเวลามาดูแลพ่อและที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับพ่ออีกแล้ว พ่อของธันวาเงียบงันใบหน้าที่เหี่ยวย่นแสดงออกถึงความเจ็บปวดแต่เขาก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ เขาเก็บของอย่างเงียบๆและจากไปโดยไม่มีคำพูดต่อต้านหรือโกรธเคือง เวลาผ่านไปหนึ่งปีธันวาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่ทุกคืนเมื่อเขานั่งอยู่ในบ้านที่เงียบงันเสียงหัวเราะและคำแนะนำของพ่อกลับคอยหลอกหลอนเขา เขาพยายามหลบหนีความคิดนั้นด้วยการทำงานอย่างหนัก วันหนึ่งธันวาได้รับคำเชิญไปงานเลี้ยงการกุศลขนาดใหญ่ที่จัดขึ้นในเมือง เมื่อเขาเดินผ่านฝูงชนเสียงดนตรีและแสงไฟหลากสีสันทำให้บรรยากาศดูหรูหราและสนุกสนาน แต่ทันใดนั้นสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่ที่ชายคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่บนเวที ชายคนนั้นดูสะอาดสะอ้านแต่งตัวดีพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนที่คุ้นเคย ธันวารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเสียงรอบตัวเงียบงันลงทันที เขารู้ดีว่าชายคนนั้นคือพ่อของเขา แต่ทำไมพ่อของเขาถึงได้มายืนอยู่ที่นี่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนระดับสูง เมื่อพิธีกรเริ่มกล่าวถึงเรื่องราวของชายคนนั้นเสียงของเขาดังขึ้นพร้อมกับความตื่นเต้นของผู้ชม ท่านสุพจน์ผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์และได้บริจาคเงินจำนวนมหาศาลเพื่อสร้างศูนย์ช่วยเหลือคนยากไร้ในเมืองนี้ ธันวารู้สึกเหมือนร่างกายของเขาแข็งทื่อสมองของเขาสับสนและไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พ่อของเขากลายเป็นคนที่ทุกคนเคารพและยกย่องอย่างมาก เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้อง แต่ในใจของธันวากลับเต็มไปด้วยความละอายและเสียใจ เขารีบเดินออกจากงานนั้นน้ำตาคลอเบ้าด้วยความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น อยากให้ฉันเขียนตอนจบที่ตราตรึงใจต่อเลยไหมครับ ธันวาเดินออกจากงานด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ความคิดที่วงเวียนในหัวของเขาคือการกระทำที่โหดร้ายที่เขาเคยทำกับพ่อ ภาพใบหน้าของพ่อในวันที่เขาไล่ท่านออกจากบ้านยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ ธันวากลับมาถึงบ้านแต่ความหรูหราที่เคยทำให้เขาภูมิใจกลับกลายเป็นเพียงกรอบเปล่าที่เย็นชา เขานั่งลงที่โซฟามือทั้งสองข้างกุมศีรษะอย่างหมดแรง ฉันทำอะไรลงไป เสียงของเขาแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ธันวาตัดสินใจโทรหาคนรู้จักที่สามารถช่วยค้นหาที่อยู่ของพ่อได้ เขาใช้เวลาหลายวันในการตามหาพ่อจากศูนย์ช่วยเหลือคนยากไร้และสถานที่ต่างๆที่พ่อเคยทำงานอยู่ จนในที่สุดเขาก็ได้ที่อยู่ของพ่อจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เคยทำงานกับพ่อ ธันวารีบขับรถไปที่บ้านพักของพ่อซึ่งตั้งอยู่ในชนบทอันเงียบสงบ เมื่อมาถึงเขาเห็นพ่อนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กำลังอ่านหนังสือด้วยรอยยิ้มอันสงบสุข ธันวาเดินเข้าไปอย่างช้าๆน้ำตาคลอเบ้าด้วยความรู้สึกผิดและความสำนึก พ่อผมขอโทษ เสียงของเขาสั่นไหวแต่จริงใจ พ่อเงยหน้าขึ้นมามองแล้วส่งยิ้มอ่อนโยนที่คุ้นเคยให้เขา พ่อรู้อยู่เสมอว่าลูกจะกลับมา ธันวาก้มหน้าลงร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายน้ำตาแห่งความสำนึกผิดและความรักไหลลงมาไม่หยุด พ่อโอบกอดเขาไว้ด้วยความอบอุ่นราวกับว่าไม่มีเรื่องเลวร้ายใดเคยเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา ในอ้อมกอดนั้นธันวาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความรักความเข้าใจและการให้อภัยที่แท้จริงจากครอบครัว ต้องการให้ฉันเขียนฮุกและส่วนต่างๆสำหรับวิดีโอ YouTube ด้วยไหมครับ หลังจากที่ธันวาได้กอดพ่อของเขาไว้แน่นความเจ็บปวดที่เขาเคยรู้สึกเหมือนค่อยๆถูกชำระล้างด้วยความอบอุ่นจากอ้อมแขนของพ่อ ธันวาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจ พ่อผมไม่รู้เลยว่าการกระทำของผมมันทำร้ายพ่อมากแค่ไหนผมโง่เขลาที่คิดว่าความสำเร็จคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าความรักของพ่อคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด พ่อยิ้มอย่างอ่อนโยนมือที่เหี่ยวย่นแต่มากด้วยความอบอุ่นแต่ที่ไหล่ของธันวาอย่างอ่อนโยน ลูกเอ๋ยชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลงมีผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาสำคัญคือเรารู้ตัวและพร้อมที่จะกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้อง ธันวารู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงมาอีกครั้งคราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความโล่งใจ พ่อครับผมอยากให้พ่อกลับมาอยู่กับผมเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน พ่อยิ้มกว้างขึ้นพร้อมพยักหน้าอย่างยินดี พ่อไม่เคยโกรธลูกเลยธันวาและพ่อก็พร้อมที่จะกลับไปกับลูกเสมอ จากวันนั้นเป็นต้นมาธันวาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง เขาใช้เวลาร่วมกับพ่อมากขึ้นเรียนรู้ถึงคุณค่าของความรักความเมตตาและการให้ และเขาก็ได้เข้าใจว่าชีวิตที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของแต่จากความสุขที่เขาแบ่งปันกับคนที่รักอย่างแท้จริง เรื่องราวของธันวาเป็นบทเรียนที่เขาจะไม่มีวันลืม คุณอยากให้ฉันเขียนฮุกที่น่าดึงดูดและสร้างคำบรรยาย YouTube พร้อมแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดให้เลยไหมครับ เรื่องราวของธันวาไม่ได้จบลงเพียงแค่การขอโทษ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายและความเข้าใจที่แท้จริง เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ให้ความโลภและความเย่อหยิ่งเข้าครอบงำ ทุกวันธันวาตั้งใจที่จะทำงานเพื่อความสำเร็จแต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองเท่านั้น แต่เพื่อพ่อและเพื่อความสุขที่แท้จริงที่เขาได้ค้นพบ เขาเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัว เรียนรู้ที่จะให้และให้อภัยแม้แต่กับตัวเอง พ่อของเขากลับมาอยู่กับเขาอีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด สำหรับธันวาชีวิตนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรักจากครอบครัวอีกแล้ว และเขาตั้งใจที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คุณอยากให้ฉันเขียนฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube และส่วนอื่นๆให้เลยไหมครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม หลังจากนั้นธันวาก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข เขาไม่ได้หลงไหลไปกับความหรูหราหรือความสำเร็จทางวัตถุอีกต่อไป เขาเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงจากคนรอบข้าง ทุกๆเช้าธันวาจะนั่งจิบกาแฟพร้อมกับพ่อที่นั่งยิ้มอ่อนโยนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า พวกเขาพูดคุยกันหัวเราะกันและแบ่งปันเรื่องราวในแต่ละวันด้วยความสุขที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่เคยถูกทำลายด้วยความเย่อหยิ่งและความเห็นแก่ตัว กลับมาถูกเยียวยาด้วยความจริงใจและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สำหรับธันวาไม่มีความสำเร็จใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เห็นรอยยิ้มของพ่อและการรู้ว่าพ่อให้อภัยเขาอย่างแท้จริง เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าที่จะอยู่กับเขาตลอดไป บทเรียนที่สอนให้เขารู้ว่าความรักและการให้อภัยคือสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิต อยากให้ฉันเขียนฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube และส่วนต่างๆสำหรับการโปรโมทวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม เวลาผ่านไปหลายปีธันวาและพ่อใช้ชีวิตอย่างสงบสุขร่วมกัน ทุกวันของธันวาเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นที่เขาเคยตามหามานาน เขาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงและการให้อภัยที่บริสุทธิ์ใจ เขามอบความรักและความใส่ใจให้พ่ออย่างเต็มที่ พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความหมายและมีรอยยิ้มให้แก่กันทุกวัน สำหรับธันวาการกลับมาของพ่อไม่ใช่แค่การได้รับการให้อภัย แต่เป็นการได้รับโอกาสครั้งใหม่ที่จะเป็นลูกที่ดี และเป็นคนที่พร้อมจะมอบความรักให้กับคนที่เขารักอย่างแท้จริง ความผิดพลาดในอดีตกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม และในหัวใจของธันวาไม่มีสิ่งใดมีค่าไปกว่าความรักและการอยู่เคียงข้างกันของครอบครัวอีกแล้ว เรื่องราวของเขาจบลงด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจที่แท้จริง คุณอยากให้ฉันเขียนฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube และส่วนต่างๆสำหรับการโปรโมทวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ